ไม่ใช่ไม่เชื่อนะเราต้องเชื่อในตัวของเราเองอะเราจะไปเชื่อไปตัดสินอะไรกับคนอื่นไม่ได้
อืม คืออย่างเนี้ยเป็นคนไม่มีเพื่อนแบบจะให้ถามปรึกษาเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่มีใครให้ปรึกษาไงแต่เนี้ยไม่มีก็เลยจ้างเขาให้มานั่งฟังเรื่องราวชีวิตเป็นเพื่อนเฉยๆบางทีเราถามเพื่อนใช่ไหมสมมติบีมถามเพื่อนอ่ะบางทีมันด่าเรานะบีมแต่หมอดูอ่ะไม่เขาจะไกด์แบบไกด์ชีวิตเราจะสิ่งดีๆเราแค่ต้องการคนที่เราอยากฟังคำตอบที่เราอยากฟังเฉยๆเราเลยไปถามหมอดูเวลาถามเพื่อนเพื่อนก็จะแบบเฮ้ยทำไมทำแบบนี้ไม่ดีเลยเนี่ยโหแย่มากแต่ถ้าเกิดคุยกับหมอดูนะเขาก็จะชมเรา
ก็สุดท้ายแล้วหมอดูเขาก็จะแบบช่วงที่เราต้องการเขาช่วงที่เราแบบมีตังไงแต่ถ้าเราอยู่กับตัวเองอะไม่เคยเสียใจสักวันเลยพอเสียเยอะกว่า
เอ๊ะ หลาย ๆ คนคงสงสัยใช่ไหมคะว่าทำไมพวกเราHatoBitoถึงมาอยู่ในJoyladaDaได้
ค่ะ เพราะว่าตอนนี้นะคะ JoyladaDa นะคะ เป็นที่ที่ Exclusive นะคะ ที่ทุกคนสามารถมาดูพวกเราได้ก่อนใคร
และแถมมาเมาส์กับพวกเราผ่านแชท Membership ได้ด้วยนะคะ
ค่ะ ใครที่อยากดูคอนเทนต์ที่เราไม่เคยลงที่ไหนนะคะ อย่าลืมมา join Membership กันนะคะ
มากันเยอะ ๆ นะ